การนมัสการพระเจ้าที่แท้จริงคืออะไร วันนี้พระวจนะของพระเจ้าพูดไว้ถึงการนมัสการพระเจ้า เรามาดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันครับ
สดุดีบทที่ 33 ความยิ่งใหญ่และความดีของพระเจ้า ท่านทั้งหลายผู้ชอบธรรม จงร้องเพลงด้วยความยินดีในพระยาเวห์ และเป็นการสมควรที่คนเที่ยงธรรมจะสรรเสริญพระองค์ จงยกย่องพระยาเวห์ด้วยพิณเขาคู่ จงร้องเพลงสดุดีพระองค์ด้วยพิณ10 สาย จงร้องเพลงบทใหม่ถวายพระองค์ จงเล่นดนตรีอย่างคล่องแคล่ว พร้อมกับโห่ร้องยินดี เพราะพระวจนะของพระยาเวห์นั้นเที่ยงธรรม และพระราชกิจทั้งสิ้นสำแดงความซื่อสัตย์ของพระองค์
พี่น้องที่รักการสรรเสริญพระเจ้าเป็นเรื่องที่หลักเป็นหลักและเป็นความสำคัญในพระธรรมสดุดีนี้ ในผู้เขียนบอกว่าให้ผู้ชอบธรรมนั้นยกย่องและสรรเสริญพระองค์ นะครับตามความหมายของพระธรรมสดุดีคือหมายถึงคนที่ยำเกรงในพระเจ้า คือคนที่เกรงกลัวพระเจ้าคนที่เดินตามธรรมบัญญัติของพระเจ้าเห็นชัดว่าคนเหล่านี้สรรเสริญพระเจ้าและยกย่องพระนามของพระองค์ นะครับในข้อที่2และข้อที่3เนี่ยพูดถึงเกี่ยวกับ ดนตรีชนิดต่างๆในการที่สรรเสริญพระเจ้านะครับไม่ว่าทั้งจะเป็นพิณ10สายไม่ว่าทั้งจะเป็นดนตรีอื่นๆนะครับไม่ว่าทั้งเสียงไม่ว่าทั้งคอรัมไม่ว่าทั้ง ด้วยพิณ10สายในการที่ดีในการที่ถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับความเป็นจริงแล้วการนมัสการพระเจ้า ดนตรีมีส่วนไหมก็มีส่วนแต่เราทั้งหลายควรจะโฟกัสและเน้นไปที่บุคคลผู้ที่สรรเสริญพระเจ้าหรือพระเจ้าเป็นผู้ศูนย์กลางในการที่เราจะนมัสการพระเจ้า พระคัมภีร์ไม่เพียงแค่ให้เราห้าม ไม่เพียงแค่ไม่ห้ามให้เรา ใช้ดนตรีนะครับแต่พระคัมภีร์เนี่ยบอกว่าให้เราทุกคนเนี่ยให้ใช้ในดนตรีในการที่สรรเสริญพระเจ้าในพระธรรมสดุดี150ในข้อที่3ถึง5ได้พูดไว้แบบนี้ครับบอกว่า จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงแตร จงสรรเสริญพระองค์ นะครับด้วยเสียงพิณเขาคู่และพิณใหญ่จงสรรเสริญพระองค์ด้วยระนาด และการเต้นรำจงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงเครื่องสายด้วยและปี่จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงฉิ่งและสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงฉา พี่น้องที่รักถ้าเราสังเกตนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่พระคัมภีร์กำลังบอกว่าให้เราสรรเสริญพระเจ้าโดยเสียงดนตรีต่าง เพราะนะครับ เสียงดนตรีต่างๆนะครับแต่ไม่ใช่ว่าให้ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วย เสียงดนตรีชนิดไหน พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าให้เราใช้เสียงนี้สรรเสริญพระเจ้าหรือพระคัมภีร์ไม่ได้เจาะจงว่าให้เราใช้ ดนตรีอะไรในการสรรเสริญพระเจ้าแต่พระคัมภีร์บอกว่าให้ใช้ดนตรีเหล่านี้ในการนมัสการและสรรเสริญพระเจ้า นะครับ ดนตรีมักจะทำให้บุคคลอยากเข้าเฝ้าพระเจ้านะครับมันทำให้ผู้คนอยากยกย่องพระเจ้าและมาหาพระองค์ดนตรีมักจะทำให้คนตื่น เต้นเร้าใจนะครับ ทำให้เร้าใจแล้วก็ทำให้กระโดดโลดเต้นแล้วก็ทำให้ สรรเสริญพระเจ้าได้สุดจิตสุดใจนี่คือดนตรี นะครับพี่น้องที่รักครับ อีก อย่างหนึ่งในคริสตจักรจะบวกไปด้วยพวกแสงไฟนะครับไฟสีเสียงจอโปรเจคเตอร์ LED และการประดับประดาบนเวทีตกแต่งบนเวทีอย่างสวยงามเพื่อที่จะสรรเสริญพระเจ้ารวมทั้งการแสดงออกต่างๆบนเวทีทั้งการเต้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้ผู้คนสรรเสริญพระเจ้า อยากสรรเสริญพระเจ้านะครับแต่ ถามว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญไหม สำคัญในบริบทหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดดนตรี ไฟแสงสีเสียงจอโปรเจคเตอร์หรือ สิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นแค่บางส่วน แต่จุดโฟกัสที่เราควรจะโฟกัสและที่เราจะควรจดจ่อนั่นคือองค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับดนตรีเป็นแค่ตัวประกอบ นะครับแต่สิ่งที่เราควรจะทำนั่นคือการที่เรานั้นควรสรรเสริญพระเจ้าและให้พระเจ้าเป็นจุดศูนย์กลางในการที่เราจะนมัสการพระเจ้า พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์นะครับเราทั้งหลาย ให้พระเจ้าเป็นจุดศูนย์กลางหรือเปล่าในการนมัสการพระองค์ เพราะหัวใจสำคัญของการสรรเสริญพระเจ้านั้น คือให้พระเจ้าเป็นจุดศูนย์กลางไม่ใช่นักดนตรี ไม่ใช่เสียงดนตรีและไม่ใช่ ไฟสีเสียง นะครับ สิ่งเหล่านี้ต้องไม่มาแย่งซีนพระเจ้า สิ่งเหล่านี้ต้องไม่เป็นจุดศูนย์กลางและสิ่งเหล่านี้ต้องไม่มีความสำคัญมากกว่าพระเจ้า แต่พระเจ้าต้องเป็นจุดศูนย์กลางและพระเจ้าต้องเป็นจุดศูนย์กลางในการที่เราจะนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์บทที่4ข้อที่11ได้กล่าวไว้ดังนี้บอกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับคำสรรเสริญพระเกียรติและฤทธิเดช เพราะว่าพระองค์ไม่ได้ทรงสร้างสิ่งทั้งปวงและสิ่งทั้งปวงก็ พระองค์โดยทรงสร้างสิ่งทั้งปวงและพระองค์ก็ทรงสร้างสิ่งทั้งปวงขึ้นแล้วและ ดำรงอยู่ตามชอบพระทัยของพระองค์ในวิวรณ์บทที่4ข้อที่11นะครับ เพราะฉะนั้นให้ทุกสิ่งที่ดำรงชีวิตสรรเสริญพระเจ้า ให้เราทุกคนสรรเสริญพระเจ้า หากวันนี้ในคริสตจักรเราไปนมัสการพระเจ้า และเราสรรเสริญพระองค์ และวันหนึ่งถ้าเราคิดอีกด้านหนึ่งบอกว่า วันนี้เราไม่ไปคริสตจักรเพราะอาจารย์คนนี้เทศนา วันนี้เราไม่ไปคริสตจักรเพราะคนนี้ไม่ได้เล่นดนตรี นะครับให้นั่นคือจุดโฟกัสที่ผิดนะครับแต่ การนมัสการพระเจ้าทุกวันนี้ให้เราโฟกัสไปที่พระเจ้า และยกย่องพระองค์นะครับเคยมีคำถามเชิงวิเคราะห์บอกว่าถ้าเราเอาดนตรีมันๆออกไปเอาเก้าอี้นุ่มๆออกไป และการนั่งสบายๆที่ออกไปไม่มีจอโปรเจคเตอร์ไม่มีแสงไฟสีไม่มีแสงไฟแสงสีวับๆไม่มีตื่นตาตื่นใจ ไม่มีการเร้าอารมณ์ไม่มีเครื่องปรับอากาศไม่มีแอร์นะครับไม่มีการอำนวยความสะดวกต่างๆสิ่งเหล่านี้ ในคริสตจักรให้เหลือเฉพาะพระวจนะของพระเจ้าผู้รับใช้พระเจ้าเทศนาคำสอน แค่นี้ คิดว่าพี่น้องคริสเตียนและสมาชิกจะมาโบสถ์หรือไม่ จะมานมัสการพระเจ้าหรือไม่ ผมคิดว่าโบสถ์จะซบเซาลงอย่างทันตาเห็นนะครับหรือจำนวนสมาชิกคงจะน้อยลง นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้การอยากนมัสการพระเจ้าแต่วันนี้ขอบอกพี่น้องว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่จุดสำคัญ แต่จุดสำคัญอยู่ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าให้พระเจ้าเป็นผู้ที่สำคัญที่สุดในการนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่าให้จุดโฟกัสเป็นสิ่งที่เปลี่ยนนะครับแต่ให้เรานมัสการพระเจ้า เป็นพระเจ้าเป็นหลักนะครับพี่น้องเราอธิษฐานพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าในทุกสิ่งที่พระเจ้าเมตตา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ที่ทรงหนุนใจเราทั้งหลายในพระธรรมสดุดีบทที่ 33 พระองค์เจ้าข้าการนมัสการการสรรเสริญพระองค์เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราสรรเสริญพระเจ้าให้เรามีโอกาสในการนมัสการพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงโปรดระลึกถึงเราและเมตตาต่อเราแต่อย่าให้การนมัสการพระเจ้าต้องเปลี่ยนที่โฟกัสแต่ให้เราโฟกัสไปที่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างขอบคุณพระเจ้าในทุกเรื่องราวขอบคุณพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพรนะครับ